โครงการการประกวดแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการจัดการเรียนรู้ตามแนว Active Learning ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูง เชิงระบบ GPAS ไฟว์ Step เพื่อส่งเสริมความเป็นเลิศของสถานศึกษา กิจกรรมปี๋ใหม่ม่วนงัน ปากั๋นตัดตุง ชื่อผู้นำเสนอผลงาน นางสาวกาญจนาโนหลักหมื่น นายสงัดปลุกเสก นางสายพินวิจิตรจรัสแสง นางพนิดาสถาพร นายธนพิสิทธิ์ศรีวันชัย นายสุภกิจศรีวันชัย โรงเรียนแจ้ห่มวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาลำปางลำพูน จุดเริ่มต้นของนวัตกรรมนี้ มาจากปัญหาที่พบในการสอนจากกระบวนการ พี แอล ซี ของครูผู้สอน ในวิชาการเขียนโปรแกรม และวิทยาการคำนวณ พบว่าตลอด สิบห้า ปี นักเรียนโรงเรียนแจ้ห่มวิทยาส่วนใหญ่ มักจะคิดว่าวิชานี้ยาก เนื้อหาซับซ้อน ไม่สามารถเขียนโปรแกรมได้ด้วยตนเอง สาเหตุสำคัญก็คือ นักเรียนไม่เข้าใจขั้นตอนการแก้ปัญหา หรือว่าอัลกอริทึมนั่นเอง ทั้งยังไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร และไม่สามารถเชื่อมโยงเข้ากับชีวิตประจำวันของตัวเองได้ และในขณะเดียวกัน เราก็พบว่าประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่นล้านนา กลับเลือนหายไป โดยเฉพาะการทำตุงไส้หมูในเทศกาลปีใหม่เมือง ขาดการสืบทอดจากคนรุ่นหลัง จึงทำให้เกิดนวัตกรรมที่มีจุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน คือ หนึ่ง เพื่อออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการอัตลักษณ์วิถี เรื่องปีใหม่ม่วนงัน ปากั๋นตัดตุง สอง เพื่อทำการเปรียบเทียบทักษะการแก้ปัญหาของนักเรียน ก่อนและหลังเรียนด้วยกิจกรรมบูรณาการอัตลักษณ์วิถี เรื่องปีใหม่ม่วนงัน ปากั๋นตัดตุง และ สาม เพื่อทำการสอบถามความพึงพอใจต่อการเรียนด้วยกิจกรรมการเรียนรู้ บูรณาการอัตลักษณ์วิถี เรื่องปีใหม่ม่วนงัน ปากั๋นตัดตุง จากปัญหาทั้งสองด้าน จึงทำให้เกิดแนวคิดในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการเข้ากับอัตลักษณ์วิถี และเกิดเป็นเรื่องปีใหม่ม่วนงัน ปากั๋นตัดตุง โดยนำเอาการทำตุงไส้หมู ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น มาเป็นโจทย์ในการเรียนรู้ การเขียนโปรแกรมและการฝึกทักษะในการแก้ปัญหา โดยพัฒนานวัตกรรมนี้ขึ้น โดยใช้กระบวนการ เอ็ดดี้ โมเดล เริ่มจากการวิเคราะห์หลักสูตร ทำการศึกษาเนื้อหา รวบรวมข้อมูลประเพณีปีใหม่เมือง จากนั้นออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ตามแนวทาง จี ฟาส ห้า Step พร้อมสร้างเครื่องมือวัดประเมินผลที่ผ่านการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญ ผลที่เกิดจากการดำเนินงาน พบว่านวัตกรรมนี้ประสบความสำเร็จอย่างน่าพอใจ นักเรียนมีทักษะการแก้ปัญหาในระดับคุณภาพ สาม ขึ้นไป และมีความพึงพอใจในระดับมากขึ้นไป ถึงร้อยละ แปดสิบแปด จุดห้าเจ็ด ที่สำคัญก็คือ นวัตกรรมนี้ได้สร้างประโยชน์ในวงกว้าง ทั้งต่อนักเรียน ครู โรงเรียน และชุมชน นักเรียนได้พัฒนาทักษะการแก้ปัญหา ผ่านโจทย์ที่มีความหมาย เกิดความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมท้องถิ่น และสามารถสร้างรายได้จากการทำตุงไส้หมู ทั้งชุมชนยังได้รับการสืบสานวัฒนธรรม ผ่านเทคโนโลยีสมัยใหม่ เกิดการพัฒนาระบบท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ที่สร้างรายได้อย่างยั่งยืน โดยความร่วมมือทั้งโรงเรียน วัด และชุมชน จากความสำเร็จทำให้เราได้พบปัจจัยแห่งความสำเร็จของนวัตกรรมนี้ มาจากการสนับสนุนของผู้บริหาร การพัฒนาตนเองของครูอย่างต่อเนื่อง การออกแบบกิจกรรมที่สมดุล ระหว่างเนื้อหาด้านวัฒนธรรม และทักษะการแก้ปัญหา รวมถึงการประเมินและปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอ เมื่อนวัตกรรมนี้ประสบความสำเร็จอย่างน่าภาคภูมิใจแล้ว จึงได้นำนวัตกรรมไปเผยแพร่ ผ่านสื่อโซเชียลต่างๆ ได้แก่เว็บไซต์ของ KRU Binary อินสกูล ดอท คอม YouTube อีกทั้งยังนำนวัตกรรมนี้ไปเผยแพร่ผ่านเวที การนำเสนอผลงาน Best Practice โครงการการใช้แหล่งเรียนรู้อัตลักษณ์วิถี บูรณาการการจัดการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ ทำให้ได้รับรางวัลสองรางวัลดังนี้ หนึ่ง รางวัลครูผู้สอนที่มีผลงานดีเด่น เป็นผู้มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ตามโครงการแหล่งเรียนรู้อัตลักษณ์วิถี บูรณาการการจัดการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ ในระดับสหวิทยาเขตพญาวัง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และรางวัลดีเยี่ยม ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กิจกรรมมัธยมเดย์ ซอฟต์พาวเวอร์ อัตลักษณ์วิถีลำปางลำพูนสู่สากล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในส่วนของการขยายผลต่อยอดหรือประยุกต์ใช้ผลงาน ได้ดำเนินการวางแผนการขยายผลอย่างเป็นระบบไว้สี่ด้านด้วยกัน หนึ่ง ด้านตนเอง จะพัฒนาต่อยอดเป็นรูปแบบการสอนเฉพาะที่บูรณาการอัตลักษณ์วิถีในรายวิชาอื่นๆ พร้อมทั้งทำสื่อการเรียนรู้ดิจิทัล เพื่อเผยแพร่ในวงกว้าง และเป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ ในด้านเครือข่ายเพื่อนครู จะขยายผลสู่ครูเทคโนโลยีในโรงเรียนอื่นๆ สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ และพัฒนาคู่มือสำหรับครูที่สนใจ ในด้านสถานศึกษา จะขยายการบูรณาการสู่กลุ่มสาระอื่น ๆ พัฒนาเป็นหลักสูตรสถานศึกษา จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้อัตลักษณ์วิถี และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน และด้านวงการการศึกษา จะเผยแพร่แนวทางนี้ในการประชุมวิชาการระดับชาติและนานาชาติ ทำวิจัยต่อยอด พัฒนาเป็นหลักสูตรต้นแบบ และหลักสูตรออนไลน์ พร้อมทั้งสร้างเครือข่ายกับสถาบันอุดมศึกษา เพื่อผลักดันให้เกิดนโยบาย ส่งเสริมการบูรณาการอัตลักษณ์วิถีในระดับประเทศต่อไป และนี่คือก้าวต่อไปของนวัตกรรม ปีใหม่ม่วนงันปากั๋นตัดตุง ที่จะเติบโตจากความสำเร็จในห้องเรียน สู่การสร้างการเปลี่ยนแปลงในวงการการศึกษาไทยให้ยั่งยืนต่อไป